สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับชาวนาจากหลายจังหวัดที่เดินทางเข้ามากรุงเทพเพื่อที่จะทวงเงินในโครงการรับจำนำข้าวนั้นก็ดูเหมือนว่าเป็นมวลมหาประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่สร้างความกดดันให้กับรัฐบาลรักษาการของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอย่างยิ่งเหมือนกันนะครับแต่ด้วยความที่เป็นรัฐบาลรักษาการนี่เองนะครับมีข้อจำกัดมากในเรื่องของการพิจารณางบประมาณในการที่จะออกมาช่วยเหลือชาวนานะครับแต่ว่าเรื่องนี้ทางรัฐบาลเองก็พยายามที่จะพูดคุยกับธนาคารพาณิชย์ต่างๆที่จะให้ปล่อยกู้นะครับเพื่อที่จะเอาเงินมาช่วยเหลือในโครงการนี้และล่าสุดนั้นก็ได้มีการคุยกันกับทางธกสรวมทั้งบรรดาเจ้าของโรงสีแล้วนะครับที่ทำงานใกล้ชิดกับชาวนาว่าจะให้โรงสีนั้นมีการรับจำนำใบประทวนของชาวนานะครับแต่ว่าด้วยความเป็นรัฐบาลรักษาการนั่นเองนะครับทำให้เกิดความไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่ารัฐบาลนี้จะมีพันธกรณีหรือว่ามีความต่อเนื่องจากสิ่งที่จะทำไว้ในขณะนี้และก็ต่อเนื่องจากรัฐบาลต่อไปนั้นจะเป็นปัญหาในข้อกฎหมายหรือไม่นะครับรายการฟันธงคืนนี้จะมาวิเคราะห์หรือว่าหาทางออกนะครับว่าจะช่วยเหลือชาวนาอย่างไรนะครับจะพูดคุยกับคุณหมอชัยวัชรงค์นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจการเกษตรเดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าพูดคุยกันครับ ปัญหาของชาวนาที่มีการชุมนุมกันเพื่อที่จะทวงคืนเงินในโครงการรับจำนำข้าวจะช่วยเหลือกันอย่างไรนะครับวันนี้รายการฟันธงพูดคุยกับคุณหมอชัยวัชรงค์นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจการเกษตรคุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับ
มีปัญหาเรื่องข้าวที่ไรเจอทุกที
เจอกันทุกทีผมจะเริ่มอย่างนี้นะฮะนี่คือสิ่งที่หลายคนมองว่าเป็นภาพสะท้อนความล้มเหลวของรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ในการบริหารจัดการโครงการรับจำนำข้าว
<laughs> ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะว่ามีการทุจริตอย่างมหาศาลรัฐบาลจึงไม่มีเงินมาให้กับชาวนา
ครับ
เชื่อในข้อมูลนี้ไหมครับ
คำถามนี้แบ่งเป็นสองประเด็นคุณจอม
อืม
หนึ่งมีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
ครับ อ่า
กับสองเพราะมีการทุจริตคอร์รัปชันมหาศาล
ครับ
จึงทำให้ไม่มีเงินมาจ่ายชาวนา
อืม
เอาข้อแรกก่อน
ความล้มเหลว
ความล้มเหลวผมคิดว่าการวิพากษ์วิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ได้
ครับ
แต่ตั้งต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง
อืม
การที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าโครงการทั้งหมดเนี่ยล้มเหลวโดยสิ้นเชิงผมไม่เห็นด้วย
อืม
ผมเห็นว่าโครงการนี้สำเร็จก็เยอะ
ครับ
จุดบกพร่องก็มีบ้างต้องปรับปรุงแก้ไข
อืม ครับ
เหตุผลก็คือว่าคุณจอม การจำนำเที่ยวนี้ที่ชาวนาไม่ได้รับเงิน
อืม
ถือเป็นรอบที่ห้า ของปีการผลิตปี ห้าหกทับห้าเจ็ด
ครับ
ก่อนหน้านี้ผ่านมาสี่รอบ
สี่ อ่า
นะฮะรอบที่หนึ่งนาปีปี ห้าสี่ทับห้าห้า
ครับ
แล้วก็นาปลังปีห้าห้า รอบสามก็คือนาปีปีห้าห้าห้าหก นาปลังปีห้าหก
ครับ
ผ่านไปสี่รอบ สี่รอบรัฐบาลโอนเงิน ผ่านธกส
ครับ
ไปให้พี่น้องชาวนาสามล้านกว่าครัวเรือน เป็นเม็ดเงินเช็คดูได้ไอ้นี่เป็นข้อเท็จจริง
อืม อ่าครับ
หกแสนกว่าล้าน
อืม
ชาวนาได้เงินไปแล้วแน่ๆ
ครับ
และไม่มีปัญหาติดค้างณวันนี้ไม่มีปัญหาติดค้าง
ใช่ครับ
มามีปัญหารอบที่ห้า
ซึ่งเป็นช่วง
ซึ่งมันเป็นปัญหาที่เกิดในช่วงที่เกิดวิกฤตการเมืองทางการเมืองในประเทศไทย
ยุบสภา ครับ
ถูกไหมครับมีม็อบเกิดขึ้น
อืม
มีไปปิดสถานที่ราชการ
อืม
แล้ว ก็พูดได้ง่ายพอรัฐบาลยุบสภา
อ่า
เดือนวันที่เก้า
ครับ
ธันวา
อืม
ช่วงรัฐบาลรักษาการรัฐธรรมนูญห้ามไว้
อืม
ว่าจะทำอะไรนี่ผมมันทำยากครับ
ใช่ครับ
มันมีบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด
อ่า ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งบัญญัติไว้ว่าจะกู้จะอะไรที่จะมีผลต่อรัฐบาลหน้าเนี่ยทำไม่ได้
ใช่ครับอ่า
ดังนั้นข้อที่หนึ่งผมตอบว่าผมไม่เห็นด้วย
อ่า
มันล้มเหลวคือมันไม่ได้ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงแต่มันมีปัญหาบกพร่องบ้างต้องแก้ไข
ครับ อ่าครับ คุยในประเด็นที่หนึ่งเรื่องของความล้มเหลวก่อนก็มีหม่อมอุ๋ยเองนะหม่อมราชวงศ์ปรียาธรเทวกุลก็ออกมาบอกว่า
ครับ
ก็ดูเห็นสถานการณ์แล้วว่ามันจะนำไปสู่การที่ต้องยุบสภงยุบสภารัฐบาลทำไมไม่มีการวางแผนล่วงหน้าโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่มันก็ควรจะทำตั้งแต่เรื่องของการที่จะออกพันธบัตรตั้งแต่เรื่องของการเร่งขายข้าว
ครับครับ ครับ
ทำไมชักช้าทำไมทำงานตรงนี้อันนี้จะเรียกเป็นความล้มเหลวไหมครับการไม่วางแผนไว้ล่วงหน้าเนี่ย
อันนี้ คือหม่อมอุ๋ยพูดเนี่ยผมไม่ทราบว่าท่านได้พิจารณาข้อเท็จจริงที่ปรากฏมา
ครับ อ่า
ก่อนหน้าจะยุบสภาหรือไม่
ครับ
ครม.มีการประชุมเมื่อวันที่สามกันยา
อืม
สามกันยานะครับก่อนหน้าจะเริ่มฤดูกาลใหม่ของการรับจำนำคือหนึ่งตุลาปีที่ผ่านมา
ครับ ครับ
มติครม.สามกันยาบอกว่าการรับจำนำฤดูการผลิตปีใหม่ ปีห้าห้าเอ้ยปีห้าหกทับห้าเจ็ด
อืม ครับ
ให้ใช้กรอบวงเงินแยกจากของเดิม ของเดิมเนี่ยสองปีการผลิตสี่กรอบ
ครับ
ใช้กรอบห้าแสนล้าน
อืม
ของใหม่ปีนี้ใช้กรอบ สองแสนเจ็ดหมื่น ล้าน
ครับ
ใน สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านเนี่ยให้ใช้เป็นวงเงินกู้ใหม่ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้าน
ครับ
ให้ใช้เงินอีก สี่แสนสี่หมื่น ล้านมาจากเงินระบายข้าว
อืม
ที่จะได้จากกระทรวงพาณิชย์
ใช่ครับ
สามกันยาอนุมัติกรอบไว้อย่างนี้
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยสบน.สำนักบริหารหนี้นะครับได้ทำแผนว่าจะกู้แสนสามหมื่นล้าน
ครับ
ก็ปรากฏว่าดอกเบี้ย คนที่เสนอจะให้กู้เนี่ยคิดดอกเบี้ยสูงเกินกว่าปกติ
อืม
ผมไม่ทราบว่ามีเหตุผล
ครับ
แรงบันดาลใจอะไรที่ไปปั่นให้ดอกเบี้ยมันขึ้น
อ่า
สบน.ก็เลยไม่กล้ากู้
ครับ
ไม่กล้าเสนอกู้เพราะดอกเบี้ยมันแพงไป
อืม
จะรอเจรจา
อืม
นี่คุณจอมโดยข้อเท็จจริงเนี่ย รัฐบาลถามว่ามีการพยายามไหม ก็เห็นอยู่ว่าผอ.สบน.
ครับ
สำนักบริหารหนี้ได้ออกเป็นเป็นผู้เป็นข้าราชการนะฮะออกมาให้สัมภาษณ์ อย่างชัดเจน
ครับ
แล้วก็ดอกเบี้ยมันแพงนะครับยิ่งไปกว่านั้นคุณจอม การดำเนินงานทางการเมืองที่จะระบายข้าวก็ดีจะกู้ก็ดี
ครับ อ่า
มันมีปัญหาเรื่องการเมืองมาแทรกแซง
ครับ
เราก็เห็นอยู่ข้อเท็จจริงพอเวลาจะระบายข้าวก็บอกเอ๊ะมีนอกมีในไหม
อืม อ่า
ระบายคือระบายก็ลำบาก
ครับ
ไม่ระบายก็หาว่าระบายช้า
อืม
นะครับมันมีแรงเสียดทานทางการเมืองตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่าไม่เตรียมเนี่ยผมคิดว่าเขาเตรียมและจริงๆมติครม.วันที่สามกันยาเนี่ยมันชัดเจนเพียงแต่ว่ากระทรวงการคลังโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงบอกว่าถึงแม้จะให้กรอบวงเงินมาแต่กระทรวงการคลังจะพยายามภายในปีห้าหกจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาเนี่ย
อืม ครับ อืมครับ ครับ อืม ครับ
วงเงินใหม่แสนสามหมื่นล้านถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะยังไม่กู้
อืม
จะหมุนด้วยเงินเก่าก่อน
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เป็นเจตนาดี
อืม ครับ
แต่เผอิญมันดันมามีปัญหาทางการเมืองมีวิกฤตทางการเมือง
อืม ครับ
นายกถูกแรงกดดันจนจำเป็นต้องยุบสภา
ครับ
วันที่เก้าธันวา
อืมครับแต่ว่าก่อนที่ยุบสภาการระบายข้าวก็เป็นไปอย่างชักชักช้านะฮะการเร่งระบายข้าวการระบายข้าวก็มีปัญหาและมีไม่ไม่มีความรวดเร็วพอ แล้วนำมาซึ่งการไม่มีเงินมาจ่าย อันนี้ถือเป็นความล้มเหลวไหมครับ
คืออย่างนี้นะครับคุณจอม ตั้งแต่รัฐรัฐมนตรีชุดใหม่ คุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล
ครับ
มากุมบังเหียนกระทรวงพาณิชย์
ครับ
มีผู้ช่วยคือรัฐมนตรีช่วยยัน
ครับ
ยันยงเลยนะฮะ
วรา อ่าท่านวราเทพไหมฮะ
ยันยงถูกไหม
อ๋อท่านยงครับ
นะครับ จะเห็นว่าการระบายข้าวเนี่ย เรียกว่ากระฉับกระเฉงขึ้น
อืม
ดำเนินการไปด้วยความโปร่งใสมากขึ้นนะครับ
มากขึ้น
ผมเห็นลีลาการทำงานเนี่ยมันชัดเจนขึ้นว่าการระบายข้าวเนี่ยทำด้วยความโปร่งใส
ครับ
และรวดเร็วขึ้น
อืม
แต่การการขายข้าวเนี่ย
อืม
การค้าเนี่ยนะครับคนไม่เคยค้ามันพูดได้
ครับครับ อืม
คนที่เคยคนที่เคยผ่านประสบการณ์การค้าเนี่ย
ครับ
มันจะต้องรู้ว่าราคาตลาดโลก
อืม
ราคาในตลาดถังเช้งเขาเรียกนะฮะ
ครับ
มันเท่านี้ ถ้าจะเปิดประมูลแล้วราคากลางควรจะเป็นเท่าไหร่ให้เหลือแก๊ปให้สำหรับพ่อค้ากำไรเนี่ย
ครับ
กระทรวงพาณิชย์ก็พยายามจะวางราคากลาง ให้ละเหลือช่องว่างให้พ่อค้าไปทำกำไรอย่างสมเหตุสมผล
ครับ
แต่วิสัยพ่อค้าที่ไหนก็เหมือนกันในโลก ในสภาพที่ผู้ขายมีของเยอะในมือ
อืม
แล้วมีแรงแรงโจมตีในสังคม
อืม ครับ
มีฝ่ายพยายามจะโจมตีว่าข้าวเน่า
อืม ข้าวหาย
ข้าวเสื่อมคุณภาพ
ครับ
คือข้าวเน่าข้าวเสื่อมคุณภาพเนี่ย ย้ำกันมาก
ถูกตีกันมาก ใช่ฮะ
ย้ำเพื่ออะไรฮะเพื่อทุบให้ราคามันถูก กระทรวงพาณิชย์จะไปตั้งราคากลางให้มันต่ำมากๆก็กลัวขาดทุนเยอะเดี๋ยวโดนด่าอีก
อ๋อ ครับ
นะครับก็พยายามจะตั้งราคากลางให้มันสมเหตุสมผล
อืม
แต่พ่อค้าก็ดึงเขาเรียกดึงเชง
อ่า
ไม่ยอมมาประมูล
ครับ
เพราะมันอยากจะได้กำไรเยอะเอางี้ดีกว่าฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนวิจารณ์เนี่ยว่าระบายข้าวช้าคือวิจารณ์แบบไม่เคยค้าขาย
อืม
ถ้าเคยค้าขายและมีใจเป็นธรรม
ครับ
จะรู้ว่าการยื้อกันระหว่าง
ครับ
คนซื้อกับคนขายเนี่ย
อืม
มันมีเหลี่ยมการค้า
อืม
เพราะฉะนั้นเหตุผลที่มันระบายได้ช้าเพราะมันยังได้ราคาไม่เป็นที่พอใจ
ครับ อ่า ครับ นี่คือความช้าของการระบายข้าวเรื่องของการทุจริตนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ทางปปชเองก็บอกว่าได้สอบถามไปยังสมาคมโรงสีข้าว บอกว่าโครงการนี้มีการทุจริตกันอย่างมหาศาล และนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้รัฐบาลไม่มีเงินมาจ่ายกับชาวนา ทุจริต
ข้อที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ถามว่าผมเชื่อไหมว่ามีทุจริต ผมตอบว่าผมเชื่อ
ครับ
ผมเชื่อและผมไม่แปลกใจ ที่โครงการใหญ่ๆขนาดนี้ ในเมืองไทยจะมีการทุจริต
ครับ
โครงการของสาธารณะทั้งหลาย ในอดีตจนถึงปัจจุบัน
ครับ
ผมไม่เคยได้ยินแม้แต่โครงการเดียวว่าโครงการไหนไม่มีทุจริต
อืม
นะครับมีทั้งนั้นแต่ประเด็นก็คือมันมีมหาศาล
หรือเปล่า
ในระดับที่เขาอย่างที่เขากล่าวหา
อืม
จนเป็นเหตุให้ขาดทุนป่นปี้และไม่มีเงินมาจ่ายชาวนา
อืม
อันนี้ใช่หรือไม่
อืม
นะครับ ถามว่าข้อเท็จจริงคุณจอมที่ผ่านมาข้อเท็จจริง ยังไม่มีข้อเท็จจริงปรากฏแม้แต่ชิ้นเดียวว่า
อืม
สรุปแล้วโกงกันไปกี่บาทกี่สตางค์
ครับ
ทุกอย่างเป็นแต่ข้อกล่าวหา
อืม
ทุกอย่างยังอยู่ในกระบวนการ
อืม
ไต่สวนสอบสวนถูกไหมครับแต่คนกล่าวหาเนี่ยกล่าวหาให้คนที่ไม่รู้ข้อเท็จจริงฟังทุกวันทึกทักซะแล้วว่า
ครับ ครับ
สรุปแล้วมันโกงกันทั้งหมดเพราะฉะนั้น
อ่า
ความรู้สึกว่าโกงกันมหาศาลเนี่ย
ครับ
มันมาจากการกล่าวหากันทางการเมือง
อืม
ไม่ได้ based on ข้อเท็จจริง
ครับ
และการทุจริตถ้าแม้นจะมี กระบวนการในการตรวจสอบผ่านปปช
อืม
เรามีองค์กรอยู่แล้วก็ต้องว่าไปตามข้อเท็จจริง
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าใช้ตรรกะกล่าวหาอย่างนี้สมัยนโยบายนมโรงเรียนเนี่ย
อืม
ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ปฏิบัติ
ครับ
ตลอดหลายเป็นสิบปีที่ผ่านมามีข้อหาว่ามีข้อกล่าวหาว่าโกงนมโรงเรียนกันแทบทุกปี
ครับ
ถูกไหมครับแล้วมีจับได้แล้วด้วย ผมถามว่าไอ้นั่นก็ชัดเจนเนี่ยทำไมคุณไม่ยุบเลิกนโยบาย
ครับ อืม
นมโรงเรียน
ครับ
ไอ้นี่ก็เหมือนกันข้อเท็จจริงยังไม่ปรากฏด้วยซ้ำ
ครับ
มีแต่ข้อกล่าวหา
อ่า
แต่ว่ากรณีที่บอกว่าขาดทุนมหาศาลผมจะชี้อย่างนี้นะคุณจอม
ครับ
โครงการนี้เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยเจตนาเขาจะซับซิไดซ์ชาวนาอยู่แล้วรัฐบาลพร้อมที่จะขาดทุนอยู่แล้วเพราะรัฐบาลเชื่อว่าขาดทุนเนี่ยไม่ได้ไปโยนทิ้งแม่น้ำ
ครับ
ละลายน้ำขาดทุนเพื่อให้มันไปอยู่ในกระเป๋าชาวนา
อือฮึ
ถามว่าสองปีที่ผ่านมาสี่ครบเนี่ย
อืม
รัฐบาลโอนเงินไปหกแสนกว่าล้าน
ครับ
หกแสนสี่หมื่นแปดพันล้าน จริงๆหกแสนแปดหมื่นแปดหักค่าใช้จ่ายไปสี่หมื่น
ครับ อือฮึ
หกแสนสี่หมื่นแปดโดยประมาณเนี่ยนะครับล้าน
ครับ
ถามว่าส่วนนี้เนี่ยชาวนาถ้าไม่มีโครงการจำนำชาวนาขายได้เท่าไหร่รู้ไหมฮะ
อืม
ขายได้ไม่เกินสี่แสนล้าน
อืม
เงินเงินที่งอกขึ้นมาจากที่รัฐบาลยอมขาดทุนนโยบายเนี่ยไปโผล่ในกระเป๋าชาวนาเพิ่มขึ้นนะฮะ
ครับ
สามล้านกว่าครัวเรือนในสองปี
อืม
สองแสนสี่หมื่นแปดพันล้าน
อืม
จากข้าวที่เข้าจำนำสี่สิบสี่ล้านตัน
ครับ
ยังมีข้าวเปลือกขายนอกจำนำยี่สิบหกล้านตัน
ครับ
ยังขายได้ราคาเพราะรัฐบาลจำนำดึงราคาตลาดขึ้นมาอย่างน้อยตักเวียนละ สองพัน
อืม
ไอ้ยี่สิบหกล้านคูณด้วย สองพัน อีก ห้าหมื่นสองพัน ล้าน
ครับ
ด้วยนโยบายนี้เนี่ยเงินที่ว่าขาดทุนเนี่ยนะครับมันไปโผล่ในกระเป๋าชาวนาสามแสนล้าน
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น
ครับ
พิสูจน์สิครับว่าเอาข้อเท็จจริงมาดูว่าที่คุณว่ามหาศาลมโหฬารเนี่ยนะครับ
อืมครับ
ผมเห็นแต่ว่าบอกว่าโอ้ยข้าวหายไปสามล้านสี่แสนกิโล เวลาเวลาพูดหน่วยเนี่ยต้องระวังนะครับคนจะกล่าวหาเนี่ยจะแปล ครั้งหนึ่งเวลาพูดก็พูดว่าเป็นตัน
ครับ
หนึ่งตันคือพันกิโล
อ่า
แต่เวลาบอกว่ามีการเวียนเทียนข้าวสามล้านสี่แสนกิโล
มา
โอ้โหเยอะๆ
เป็นล้านกิโล
จริงจริงจริงมัน
ครับ
สามพันสี่ร้อย ตัน
อ่าครับครับ
อ่าอันนี้มันเป็นลีลากันจะกล่าวหาทางการเมืองกัน
ครับ และด้วยความที่ว่าโครงการนี้ถูกมีการร้องเยอะนะฮะจากฝ่ายตรงข้ามของรัฐบาล แล้วก็ปปชก็จับตาดูอยู่ ประประเด็นหนึ่งที่ปปชกำลังจะชี้ก็คือเรื่องของการใช้เงิน
ครับ
อย่างมหาศาลแล้วก็ไม่คุ้มค่ากับการที่รัฐบาลจะต้องทุ่มอย่างมากกับ
ครับ
จำนวนมากในในโครงการนี้เนี่ย
ครับ
แล้วก็มีคำนองบอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้ามีการใช้งบประมาณมากขนาดนี้ก็ควรจะยุติโครงการ
ก็ถามถาม
คิดอย่างไรกับท่าทีของของกกของปปช
ครับ ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าปปชโดยบทบาทหน้าที่
ครับ
ไม่ได้มีหน้าที่ในการกำหนดนโยบายสาธารณะ ว่ารัฐบาลควรจะกำหนดนโยบายอันนี้เป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหาร
ครับ
ถูกไหมครับปปชมีหน้าที่ว่าฝ่ายบริหารตัดสินใจทำนโยบายอะไร
ครับ
ก็ตรวจสอบดูขอให้มันทำให้ถูกต้องโปร่งใสนะครับอันนี้ผิดบทบาทของปปช
ครับ
ในขณะเดียวกัน ที่บอกว่าใช้งบประมาณมหาศาลไม่คุ้มค่าผมต้องถามว่าวัดที่ไหน
อืม
ถ้าหากว่าเป็นงบประมาณสร้างถนน แล้วยังไม่ทันได้เปิดใช้ไม่ถึงปี
ครับ
สร้างถนนสมมติหมดหมดไปหมื่นล้านแค่สามเดือนถนนพังไอ้อย่างนี้ไม่คุ้มค่า
อืม
ถูกไหมครับถือว่าโกง
ครับ ครับ
สร้างสนามบินถ้าสร้างมาแล้วปล่อยให้ควายไปเดิน
อืม
นะเครื่องบินลงไม่ได้อย่างนี้โกง
อืม ครับ
งบประมาณแทรกแซงสินค้าทางการเกษตรเช่นจำนำข้าว
ครับ
ถ้าขาดทุนจากที่โจมตีกันเนี่ยนะครับ
อืม
ขาดทุนเป็นแสนแสนล้านแล้วปรากฏว่าไม่มีข้อเท็จจริงเลยว่าชาวนาได้เงินเพิ่มขึ้น
อืม
อย่างนี้ถือว่าโกง
ครับ
ผมถามว่าวัดความคุ้มค่าวัดที่ไหนคุณ
อืม
โครงการอย่างนี้มันต้องไปถามชาวนาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องดูว่าเงินเข้ากระเป๋าชาวนาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจริงหรือไม่
ครับอ่าครับ
ถ้ามันเพิ่มขึ้นไม่จริงต่อให้ใครมาอมพระเรียกว่าแขวนพระมานะสาบานบอกว่าผมไม่โกงผมก็ไม่เชื่อต้องดูข้อเท็จจริงว่าชาวนาได้เงินเยอะขึ้นไหม
ครับ อ่า ครับทีนี้มาประเด็นสำคัญก็คือว่าในสถานการณ์ที่เป็นรัฐบาลรักษาการนะฮะอนุมัติงบประมาณอะไรก็ไม่ได้ก็ถูกตั้งกรรมการกฎหมายก็มีปัญหาเยอะแยะมากมายเนี่ย
ครับ ครับ
จะช่วยชาวนาอย่างไรนะฮะตอนนี้ก็ได้มีการคุยกับทางแบงก์ต่างๆว่าจะให้ช่วยแบงก์ก็มีความกลัวกันเพราะว่าเป็นรัฐบาลรักษาการ
ครับ ครับ
นะฮะไม่สามารถที่จะทำอะไรให้ต่อเนื่องไปสู่รัฐบาลหน้าได้
ครับ
คุยกับโรงสีโรงสีเองก็ไม่ค่อยมั่นใจเพราะงั้นทางออกที่จะช่วยชาวนาขจัดความทุกข์ของเขาในขณะนี้เนี่ยคุณหมอคิดว่าควรจะทำอย่างไรฮะ
อย่างนี้นะคำตอบผมเนี่ยคุณจอน
ครับ
ถ้าตัด ตัดอคติทางการเมือง
อืม
ตัดเรื่องเกมทางการเมือง
ครับ
ที่จะเตะตัดขาขัดขวางอะไรเอาแบบ เอาแบบเนื้อเนื้อเลย
อืมเอาแบบ
ว่าไม่มีไม่มีวาระซ่อนเร้น
ช่วยชาวนาโดยตรงเลยเนี่ย
จะช่วยชาวนาให้มันถูกกฎหมายทำได้ไหม
ครับ อ่าใช่ฮะ
ทำได้ ข้อที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ที่รัฐบาลจะพยายาม คือพูดง่ายตอนนี้ชาวนาที่รอรับเงินอยู่เนี่ยงบประมาณเงินเป็นเม็ดเงินประมาณแสนหนึ่งหมื่นล้าน
อืม ครับ
เอ่อเป็นปริมาณข้าวประมาณสักเจ็ดล้านตัน
อืม
ข้าวเปลือก
ครับ
แสนหนึ่งหมื่นล้านที่จะต้องจ่ายชาวนาเป็นใบประทวนประมาณแสนล้านสี่แสนใบ
ครับ ใช่ฮะ อ่าฮะ
เงินก้อนนี้จะหาจากไหนมา ถ้าจะไปกู้ ระหว่างเป็นรัฐบาลรักษาการรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวงเล็บสามเขาบอกห้ามมิให้
ครับ อืม อืม
นะครับไปรัฐบาลอนุมัติโครงการหรืองานที่จะมีผลผูกพันครม.
ครับอ่า
หน้า นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยไม่มีข้อยกเว้นว่าไปขอขอกกตด้วยนะ
ครับ
อันนี้ไม่มีไม่มีบทบัญญัติว่ายกเว้นว่าไปขอกกตไม่มี มันทำไม่ได้เลย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเวลาจะไปกู้ถ้าแม้ว่าถึงแม้จะอ้างว่ามันเป็น เป็นโครงการต่อเนื่อง
ครับ
อนุมัติมาก่อนก่อนหน้านี้อนุมัติแค่กรอบ
อ่า
แต่เวลาจะอนุมัติจริงๆมันต้องมาดูดอกเบี้ย
ครับ
มันจะมาอนุมัติช่วงนี้เนี่ย
ไม่ได้
มันเสี่ยงมาก
อ่า
ที่จะขัดมาตรานี้
ใช่ครับ
หนึ่งแปดหนึ่งวงเล็บสาม
ครับ
รัฐบาลไม่ควรเดินเท่านี้
อืม
กลยุทธ์หลักๆรัฐบาลหนึ่งไม่ควรหวังว่าแสนหนึ่งหมื่นล้านจะมาจากแหล่งเงินท่อเดียว มันต้องมาจากหลายแหล่งนะครับ
ครับ
แหล่งที่หนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับคุณจอม
ครับ
ธนาคารธกส ธกสเนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นธนาคารของรัฐ
ครับ
ผู้ถือหุ้นใหญ่คือใครรู้ไหมฮะกระทรวงการคลัง
ใช่ครับ
ถือหุ้นเท่าไหร่รู้ไหมครับคุณจอม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่า ครับ
เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเป็นของ
กระทรวงการคลัง
ของของกระทรวงการคลัง
ครับ
ตัวเลขล่าสุด ที่ทางธกสเป็นคนแถลงมาเป็นทางการเลย
อืม ครับ
เงินฝากนะครับ ที่เรียกว่ามีคนมาฝากเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ประมาณหนึ่งล้านล้านบาท
ครับ
หนึ่งล้านประมาณหนึ่งล้านถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านนะครับ
ครับ
และเงินปล่อยกู้ปล่อยประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ล้าน
ครับ
เท่ากับปล่อยไปประมาณสักแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
ครับ
และธกสเนี่ยมีเงินทุนสำรอง
อืม
แสนแปดหมื่นกว่าล้าน
อืม
ถามว่าแสนแปดหมื่นกว่าล้านเยอะหรือน้อย
ครับ
คือดูแล้วโอ้เจ๋งเลยนะมีเงินทุนสำรองเยอะแต่จริงๆจำเป็นต้องสำรองแสนแปดหมื่นกว่าล้านไหม
มันก็เยอะอยู่ อ่า
ธนาคารแห่งประเทศไทย
มี
ออกข้อบังข้อ
ครับ
ออกออกกติกาไว้เลยว่าธนาคารพาณิชย์ให้มีรักษาเงินทุนสำรองประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ของเงินฝากประมาณหนึ่งล้านล้าน
ครับ
ธกสเนี่ยสามารถ ปล่อยกู้เพิ่มอีกแสนสองหมื่นล้านเพราะมีอยู่แสนแปด
อืม
มีเยอะไป
ครับ
สามารถปล่อยกู้อีกแสนสองหมื่นล้าน เงินทุนสำรองก็ยังเหลือประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ไม่ผิดกติกาของธนาธนาคารแห่งแห่งประเทศไทย
อืม ของ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถามว่า ธกสจะกอดสภาพคล่องไว้เยอะขนาดนั้นทำไม
อืม
เงินแสนสองหมื่นล้านถ้าไม่ปล่อยกู้
ครับ อืม
เสียโอกาสไหมครับ
ครับ
มันต้องเสียดอกเบี้ยถูกไหมคุณจอม
ใช่ฮะ
ปล่อยกู้ซะอีกถึงจะทำประโยชน์ให้กับองค์กรได้
อ่า
ดังนั้นเนี่ยธกสในเมื่อสภาพคล่องมันล้นเกิน
ครับ
เกินโดยไม่คือเกินโดยไม่มีความจำเป็น
อืม
ไม่มีกฎหมายอะไรห้ามบังคับด้วย
อืมครับ
และเสียผลประโยชน์ของธกสเอง
ครับ
ธกสเนี่ยสามารถเนี่ยนะฮะคุณจอม
อืม
ใบประทวนถึงเวลานี้ชาวนาเอาไปจำนำแล้ว
อืม
เซ็นสลักหลังเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อยู่ในมือธกสแล้ว ธกสไม่ต้องรอเงินกู้จากรัฐบาลเลยใช้สภาพคล่องตัวเองเนี่ยนะครับ จ่ายเงินตามใบประทวนที่เซ็นสลักหลังแล้ว
อืม อืม
ได้เลยเพราะอะไรฮะเพราะจ่ายเงินเนี่ยนะครับใบประทวนเนี่ยสามารถจำนำได้มีกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
อืม ครับ
รองรับ ใบประทวนเนี่ยนะครับ
อืม อืม
คุณจอม
ครับ
รับจำนำมาเนี่ยไม่มีความเสี่ยงเลย
ครับ
มันไม่มีคำว่าประเภทรับจำนำแล้วหนี้จะสูญไม่มี
อ่าใช่ครับ ครับอ่า
นะได้ประโยชน์แน่นอนเพราะฉะนั้นธกสเนี่ยสามารถรับมาสักสมมตินะแสนหนึ่งหมื่นล้านเอามาสักครึ่งหนึ่ง
ครับ อืม อืม อืม
ห้าหมื่นห้าพันล้าน
ครับ
ได้เลยทันทีอีกห้าหมื่นห้าพันล้านมาอย่างไหนคุณจอม
อ่า เอามาจากไหนฮะ
ในงบกลางที่มาจากงบประมาณปีห้าเจ็ด
ครับ
งบประมาณแผ่นดินที่ผ่านสภาไปแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
มันมีหมวดงบกลาง
ครับ
สามแสนสี่หมื่นห้าพันล้าน
ซึ่งรัฐบาลรักษาการใช้ได้อยู่
สามแสนสี่หมื่นห้าพันล้านเนี่ยคุณจอม
ครับ
มันมีของเป็นหมวดเงินสำรอง ในตรงเนี้ยเขากันไว้
อ่าฮะ
เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย ล้าน
ครับ
เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านเขากันไว้ใช้อะไรรู้ไหมฮะใช้ในกรณีฉุกเฉิน
อืม
หรือมีความจำเป็น
ครับ
ในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวงเล็บสองอันนี้วงเล็บสองนะฮะ
อืม ครับ
เขาระบุไว้เลยว่าห้ามมิให้รัฐบาลอนุมัติใช้จ่ายงบสำรอง
อืม
ยกเว้นแต่จะได้รับการอนุมัติจากกกต
ใช่ครับอันนี้
เพราะฉะนั้น เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านเนี่ยถ้ารัฐบาลยื่นคือแทนที่จะยื่นขอกู้
กก ครับ
แล้วไปใช้ไปต้องไปเสี่ยงกับมาตราหนึ่งแปดหนึ่งวงเล็บสาม
อ่า
ทำไมไม่ใช้ช่องนี้
ครับ
บอกเลยว่า เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย ล้าน ขอดึงมาสัก สามสี่หมื่นล้านก่อนได้ไหม
อืม
เอามาจ่ายชาวนาเพราะว่ากรณีนี้เห็นได้ชัดว่ามันจำเป็น
ครับแล้ว ครับ อ่า
ถูกไหมฮะ
แล้วมาบวกกับไอ้เงินสำรองของ
บวกกับ
ธกส
เงินทุนสำรองที่มันเกินเหลือล้น
อ่าฮะ
และธกสเสียผลประโยชน์ด้วย
ครับ
อีกสักห้าหกหมื่นล้านรวมก็เกือบแสนล้านแล้วถูกไหมคุณจอม
อืม
แล้วก็ใช้อีกท่อหนึ่งก็คือมาจากการระบายข้าว
ครับ
ระบายข้าวมกราหนึ่งล้านตัน
อ่า
ได้เงินมาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันล้าน
ครับ
กุมภาอีกสักสี่แสนเจ็ดหมื่นตันอาตีว่าห้าห้าแสนตัน
อืม
ได้เงินอีกสักห้าหกพันล้าน
ครับ
รวมสองก้อนนี้ก็เกือบเกือบสองหมื่น
อ่า
สองหมื่นล้านเราติดหนี้ชาวนาอยู่แสนหนึ่ง
ครับ
สองหมื่นลบไปเหลือเก้าหมื่นเก้าหมื่นธกสเอาทุนสำรองที่เหลือเฟือ
หมาย อืม
ควักออกมาหกหมื่นล้าน
อืม
กรรมการธกส ประชุมกันลงมติได้ไม่ต้องไปขออนุมัติใครเลย
ครับ อืม
มีอยู่แสนแปดดึงมาหกหมื่น
ครับ
ยังเหลือสภาพคล่องต้องแสนสอง
อ่า ครับ
เกินกว่าความจำเป็นไปเท่าเท่าตัว
ครับ
แล้วก็ใช้งบ ในงบเรียกว่าเขาเรียกว่างบสำรองฉุกเฉิน
ครับฮะ
ซึ่งไปขอกกตได้ตามมาตราหนึ่งแปดหนึ่งวงเล็บสอง
อืม ครับ
อันนี้ขอได้เลยแล้วแล้วเอามาใช้ชั่วคราวนะฮะ
ครับ
พอได้รัฐบาลใหม่มาแล้วมันก็ตั้งงบมาจ่ายเข้ากองไอ้เงินทุนสำรองเหมือนเดิม
อืม ครับครับ ทีนี้ความเสี่ยงนะฮะแน่นอนธกสก็คงอยากจะช่วยชาวนาอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นถ้ามองจากประเมินของธกสเองก็คือความเสี่ยงว่ารัฐบาลรักษาการเมื่อทำอะไรลงไปแล้วจะมีผลผูกพันต่อโดยเฉพาะดอกเบี้ยอะไรต่างๆที่จะตามมาซึ่งรัฐบาลต่อไปต้องมารับใช้อันที่สองก็คือความเสี่ยงที่ปปชกำลังจะชี้ว่าโครงการนี้มันมีความคอร์รัปชันกันค่อนข้างมากเพราะงั้นโอกาสที่จะ
ครับ
ยุติไปหรืออะไรไปมันก็จะ
ผมผมเรียนอย่างนี้คุณจอม
อันนี้ความเสี่ยงแบบนี้จะจะมองอย่างไร
ความเสี่ยงเนี่ย ถ้าทำอย่างนี้นะฮะคุณจอมตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาก่อนยุบสภา
ครับ
เกษตรกรเริ่มเอาข้าวมาจำนำอคสอตกออกใบประทวน
ครับ
เกษตรกรเอาไปจำนำกับธกสหนึ่งตุลาถึงแปดธันวาก่อนยุบสภาเนี่ย
อืม
ทั้งหมดหกล้านเจ็ดแสนตัน
ครับ
หกล้านเจ็ดแสนตันธกสใช้เงินหมุนเดิม ที่วงเงินเดิม
อืม
ของสองปีก่อนหน้านี้
ครับ
จ่ายไปแล้วห้าหมื่นสองพันล้าน
ครับ
คิดเป็นปริมาณข้าวประมาณสามล้านสองแสนตัน ยังเหลืออีกสามล้านห้าแสนตัน
ครับ
ซึ่งได้จำนำไว้ก่อนหน้าจะยุบสภาถ้ากลัวนะครับ ใบประทวนส่วนเนี้ยอีกสามล้านห้าแสนตันคิดเป็นเงินประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ล้าน
ครับ
ไม่มีความเสี่ยงเลยเพราะมันเป็นภาระหนี้
อืม
ที่เกิดขึ้นก่อนยุบสภา
อืม
อย่างไรเสียรัฐบาลก็ผูกพันอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
รัฐบาลใหม่มาปฏิเสธไม่ได้เลยเพราะเขา จำนำไว้
กับรัฐบาล
ก่อนหน้าจะยุบสภา
อ่า
แม้กระทั่งยุบสภาแล้วใบประทวนที่เกิดขึ้นตามหลัง
ครับ
รัฐเป็นผู้ออกให้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มันเบี้ยวไม่ได้เลย
อืม
คือความเสี่ยงแทบเป็นซีโร่
อืม
เงินเงินสภาพคล่องส่วนเกินของธกสซะอีก
อืมครับ
ถ้าคุณไปปล่อยกู้คนอื่น
อืม
ความเสี่ยงมากกว่าใบประทวนนะครับ
อืม
ใบประทวนนี่รัฐเป็นรัฐเป็นลูกหนี้
ครับ อ่า
มันไม่มีทางเบี้ยวถูกไหมฮะ
ครับครับ
แล้วไม่ผิดกฎหมายด้วยเพราะว่า
อ่า
สามล้านห้าแสนตัน ที่ยังเหลืออยู่ที่
ครับ
จำนำไว้ก่อนหน้าเก้าธันวาวันยุบสภา
อืม
เป็นเงิน ห้าหมื่นห้าพัน ล้าน
ครับ
ส่วนนี้ไม่ต้องคิดมาก
อ่าครับ
สามารถจ่ายได้เลย
อ่าครับ
อันนี้เห็นเห็นเลยฮะ
ครับแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคุณหมอฮะก็คือว่าความกลัว กับการกับความขัดแย้งทางการเมืองนะฮะอคติทางการเมืองหรือกลัวเพราะว่ากลัวว่าจะมีกลุ่มจะไปเอ่อกปปสเองก็ กำลังจะไปข่มขู่ในเรื่องของการจะถอนเอ่อ
ครับ
เงินจากแบงค์ที่อนุมัติหรือจะมีการให้ให้กู้กับรัฐบาลหรือแม้แต่เรื่องของการที่สหภาพเองก็พยายามที่จะเอาเรื่องประเด็นการเมืองเข้ามากำลังจะเอาความทุกข์ของชาวนาเป็น
เป็นตัวประกัน
เป็นเป็นตัวประกันเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ทางการเมืองตรงนี้แหละจะแก้อย่างไรถ้าอย่างนั้น
คุณจอมผมผมเรียนอย่างนี้ว่า
ครับ
ไอ้กลัวมันห้ามกันไม่ได้หรอกครับ
ฮะ
มันมีสิทธิ์ที่จะกลัวได้ แต่ในฐานะมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนาเนี่ยมันเห็นเห็นอยู่ต่อหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วเขาเดือดร้อนมาหลายเดือนแล้ว
อืม
และมันมีช่องทางที่เห็นได้ชัด
ครับ
มีความชอบธรรมทั้งในแง่กฎหมาย
อืม
ถ้ามีความเป็นไปได้ทั้งในแง่การเงิน
ครับ
มีเหตุผลที่จะอธิบายได้ทุกอย่าง
อืม
ผมอยากเรียกร้องว่าคนที่เกี่ยวข้องมีหน้าที่โดยตรง
อืม
ต้องตั้งโต๊ะแถลงอย่างเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
ให้เหตุผลให้สาธารณชน
ครับ
เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าสามารถปฏิบัติได้ด้วยหลักการเหตุผลแบบไหน
อืม
ด้วยข้อกฎหมายแบบใด
ครับ
ช่องทางไหนที่มันเป็นไปได้
อืม
ผมเชื่อว่ากกตเนี่ยถ้าเข้ามาตราหนึ่งแปดหนึ่งวงเล็บสอง
ครับ
และเห็นว่าชาวนาเดือดร้อนจริง
อืม
จะปันเอาเงินสำรองกรณีฉุกเฉินที่รัฐมีอยู่แล้วเนี่ย เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย
ครับ
ล้านดึงมาสัก สามหมื่น ล้านเนี่ยผมเชื่อว่ากกตไม่ใจดำที่จะปฏิเสธแน่นอน
อืมครับ
ต้องได้
ครับ
ธกส เรียกว่าทำได้แน่เพราะ สภาพคล่องมันล้นไปต้องสามเท่าอ่ะนะฮะคุณจะมันเป็นผลผลเสียต่อธกสเอง
ครับ ครับ
ถ้าชี้แจงให้ชัดซะตั้งโต๊ะแถลงให้เป็นเรื่องเป็นราว
อืม
นี่หนึ่งนะครับ
ครับ
สองชาวนาจะได้เข้าใจ
อ่าใช่ครับ
พอเข้าใจแล้วพี่น้องชาวนาถ้าดูรายการนี้
ครับ
ผมอยากฝากไปเลยว่าที่ท่านเดือดร้อนเนี่ย
ฮะ
ท่านประท้วงเนี่ยประท้วงรัฐบาลประท้วงได้
อ่าฮะ
เพื่อจี้ไม่ให้รัฐบาลพูดง่ายจี้ให้รัฐบาลขยันจะ
ใช่ครับ
กระตือรือร้นที่จะแก้ปัญหา
แก้ปัญหา
แต่ท่านประท้วงแค่นี้ไม่พอ
อืม
ท่านต้องไปประท้วง อีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่ขัดขวาง
อืม
กระบวนการแก้ปัญหาให้ชาวนา
อืม
อย่างไม่มีเหตุผล
ครับ
ขัดขวางด้วยวาระซ่อนเร้นทางการเมือง
อืม
ต้องการที่จะทำลายรัฐบาล
ครับ
ต้องการที่จะทำลายความชอบธรรม
อืม
ไม่ได้เจตนาดีที่จะหวังช่วยท่านเลยพูดง่ายว่าปากพูดว่าเห็นใจชาวนา
ครับ
แต่ในทางพฤตินัย
อืม
ไปขัดขวางกระบวนการที่มันจะเกิดขึ้นได้
อืม
ไอ้อย่างนี้เนี่ยชาวนาต้องรู้เท่าทัน
ครับ
และต้องก้าวออกมาว่า
อืม
ผมไม่ได้ประท้วงรัฐบาลอย่างเดียว
ใช่ครับ
ใครก็ตามที่มาขัดขวางกระบวนการช่วยแก้ปัญหาชาวนา
อืม อืม
ชาวนาต้องไปประท้วงด้วย
ครับ
อันนี้แหละครับถึงจะแก้ปัญหาได้
ครับครับก็ชัดเจนนะฮะในการที่จะหาทางช่วยความทุกข์ของชาวนาซึ่งก็ยอมรับว่ามีความทุกข์นี้อยู่จริงนะครับขอบพระคุณท่านมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับผมครับ ยินดีครับคุณจอมสวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมคุณหมอชัยวัชรงค์ผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ